สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมารีวิวโรงแรมราคาคืนละเกือบ 40,000 บาท ใช่จ้า ฟังไม่ผิดหรอก ราคาแค่คืนเดียวนะ เราจ่ายไป 1,050 ยูโร ตามมาดูกันเลยจ้าว่ามันจะเลิศหรูอลังการดั่งฝัน หรือจะฝันสลายกันแน่นะ
ที่นี่เป็น
ที่พักในฝันของใครหลายคน นั่นก็คือโรงแรมกระจกกลางหิมะ เราเข้าพักที่โรงแรม Santa's Igloos Arctic Circle ที่หลายคนเห็นรูปแล้วต้องร้องว้าว
นี่ตรงนี้คือจุดเช็คอินของโรงแรม แล้วก็เป็นจุดรับประทานอาหารเช้า แล้วก็อาหารเย็นด้วย เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าสวยขนาดไหน
ไม่อยากจะบอกว่า ราคาที่เราพักนี่ 1,050 ยูโรต่อคืน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เกือบ 40,000 บาทต่อคืน ใช่จ้า ฟังไม่ผิด เกือบ 40,000 บาทต่อคืน ราคานี้รวมอาหารเช้าและอาหารเย็นนะ
ด้วยราคานี้บอกตรงๆว่าเราคาดหวังไว้สูงมาก ว่ามันต้องเลิศหรูอลังการ และพิเศษกว่าที่อื่น
เราเดินไปดูที่พักกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ห้องพักกันนะ ห้องพักของเราเนี่ยจะอยู่กลางๆ ค่อนข้างไปทางท้ายๆเลย เขาบอกว่ามันจะสงบเงียบมาก แล้วก็วิวสวยมาก เพราะมันจะมีทิวสน บ้านพักของเขาเนี่ยจะมีสองแบบนะ คือแบบที่มันเป็นห้องคู่ แล้วก็เป็นแบบหลังๆของเราเป็นแบบหลังเดี่ยวๆ นี่ตรงนี้แบบหลังคู่ ที่เห็นด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างๆนี่ก็จะเป็นแบบหลังเดียว แล้วก็มาถึงแล้วจ้าห้องพักของเรา เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ตามมาดูกันเลยจ้า ว่ามันจะเลิศหรูอลังการดั่งฝัน หรือจะฝันสลายกันแน่นะ
แตะบัตร เปิดประตู แล้วก็เข้าไปดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
ไปดูในห้องกัน ตามมาเลย ตรงนี้เป็นเตียงนอน เล็กไปนิด มุมนี้ตกแต่งน่ารักดี มีทีวีเล็กๆอยู่ตรงนี้
ส่วนนี่คือไฮไลท์ของที่นี่เลย กระจกจนถึงหลังคา น่าเสียดายมันเป็นกระจกแค่ครึ่งหลังของห้อง แต่ต้องยอมรับว่าวิวชัดมาก อย่างชอบเลย นอนดูหิมะ ดูท้องฟ้า แล้วดูวิวข้างนอกสิ หิมะขาวโพลน สวยจริงๆ นี่ถ้าคืนนี้โชคดี ก็จะได้เห็นแสงเหนือจากบนเตียงเลย
บอกตรงๆว่าตัวห้องโดยรวมไม่ได้รู้สึกหรูมาก มันไม่ต่างจากโรงแรมทั่วไปสักเท่าไหร่ แม้การตกแต่งจะดูน่ารัก อบอุ่น แต่ไม่ได้ว้าวแบบที่คาดหวังไว้อะ
<laughs> นี่หลังคากระจก นอนมองกันไปให้ชุ่มฉ่ำ มันก็ชัดดีนะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนอนมองกันไปให้คุ้มค่า คุ้มราคา ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งที่อยากนอนบ้านอิกลู ตอนนี้ก็ยามค่ำคืน มองไม่เห็นอะไรเลย ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ตามความฝันที่อยากมานอนบ้านอิกลู มาสำรวจห้องกันต่อดีกว่า
ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำถือว่าดีนะ แต่ก็เหมือนโรงแรมราคาปกติทั่วไป ก็ค่อนข้างกว้าง ตรงนี้โซนอาบน้ำ นี่ก็อ่างล้างหน้า เราคาดหวังว่าจะมีซาวน่าในห้อง แต่ก็ไม่มี
อันนี้เป็นภาพรวมของห้องน้ำนะ ก็มีกระจกให้ดู มีผ้าเช็ดตัว มีแก้วแปรงฟัน มีกระดาษทิชชู่ ก็เหมือนห้องน้ำของโรงแรมทั่วๆๆไปเลย ไปสำรวจข้างนอกกันดีกว่า
ออกไปเดินเล่นข้างนอกกัน นี่บ้านอิกลูจากด้านนอก นี่คือด้านหน้า แล้วนี่ก็ครึ่งหลังที่เป็นกระจก ก็ดูสวยอยู่นะ ยิ่งอยู่บนหิมะสีขาว บอกเลยมันว้าวมาก บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบมาก ดูต้นไม้สิ เหมือนสัตว์ประหลาดเลยเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังจะพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะ แบบว่ามันขาวโพลนไปหมด แล้วต้นไม้เนี่ยมีหิมะปกคลุม เรียกว่ามันสวยมากๆ
ชมบรรยากาศรอบๆกันจ้า หิมะขาวโพลน สวยเนอะ ดูต้นไม้สิ พอมีหิมะปกคลุมก็เป็นรูปร่างแตกต่างกันไปเลย
สวยดีอะคิดเหมือนกันไหม ธรรมชาติสุดๆ ชอบมากเลย เวลาที่ต้นไม้ถูกปกคลุมด้วยหิมะ แบบว่ามันเป็นรูปเป็นร่าง หลากหลาย แล้วแต่เราจะมองจะจินตนาการเลย ต้นนี้เป็นตัวอะไรดีนะ แล้วต้นนี้ล่ะ จินตนาการไม่ไหวเลย มันสวยๆทั้งนั้น ให้ภาพมันบอกแล้วกัน
มาจากทางไหนเนี่ยงง นู่น
ดูหิมะที่พื้นสิ มันหนามาก ขอฝากรอยเท้าไว้หน่อย อีอีหิมะฟูฟู
คือแกล้งเดินเข้าไป แต่ให้ดูว่ามันหนาแค่ไหน ดูว่ามันหนาแค่ไหน
แล้วนี่ข้างที่พัก หิมะหนามาก เขาดันหิมะจากถนนมากองรวมกันไว้ด้านข้างๆ เพื่อให้เดินได้สะดวก มันเหมือนเนินเขาหิมะลูกเล็กๆเลย ขอนอนเล่นบนหิมะสักหน่อย แค่นั่งเล่นบนหิมะก็เพลินแล้ว ว้าว แค่นั่งเล่น นอนเล่น เล่นกับหิมะก็เพลินแล้ว
หนาวแล้ว กลับเข้าบ้านดีกว่า ก่อนเข้าบ้าน นี่ตรงนี้ที่เห็นเป็นแปรงนี่ เขาคือที่เช็ดหิมะออกจากรองเท้าก่อนเข้าห้อง จะได้ไม่เลอะห้อง ไหน ลองทำสักหน่อย
ปะเข้าห้องกัน พักผ่อนร่างกายให้อุ่นสักนิด ฟังเพลงเพลินๆแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูอาหารเย็นกัน ว่าจะน่าทานแค่ไหนหรือเป็นยังไง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทานอาหารเย็นกันนะคะ ตามมาค่ะ
มาถึงห้องอาหารแล้วจ้า อันนี้เป็นหน้าตาของสลัด นี่ปลาแซลมอนทอด
ของแฟนเราเป็นแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ตบท้ายด้วยไอศครีมบลูเบอร์รี่ มาดูอาหารเช้ากันจ้า อาหารเช้าเราว่าดีนะ มีหลากหลายตัวเลือกให้เลือก
สรุปตามความคิดเห็นเรานะ Santa's Igloos Arctic Circle เป็นที่พักที่วิวสวย บรรยากาศดี สงบ และโรแมนติก แต่ถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคา เรารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงระดับ ว้าว ตามราคาที่จ่ายไป
ถ้าถามว่าเหมาะกับใคร เราว่าเหมาะกับคนที่อยากมาพักเพื่อประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ถ้าคาดหวังความหรูหราแบบจัดเต็ม อาจต้องทำใจนิดนึงนะ ใครเคยพักที่นี่ หรือมีประสบการณ์พักบ้านอิกลู คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย